สำหรับการเปิดเอกสารวันนี้ค่ะมีล่าสุดมีใครเข้ามาแล้วบ้างค่ะ
ครับก็เดี๋ยวขอพูดภาพรวมแล้วกันนะครับว่าในวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับเผื่อน้องๆจะได้ติดตามข่าวได้ถูกนะครับ
ได้
ก็ในส่วนของการสอบปากคำวิศวกร51รายนะครับตามที่เคยเรียนไว้นะครับว่าเรานัดวันละ10รายนะครับวันนี้เราก็มีกำหนดนัดที่ทำหนังสือเชิญไปแล้วเนี่ย10รายนะครับแต่ว่า confirm มาในวันนี้นะครับทั้งหมด8รายนะครับช่วงเช้า4รายแล้วก็ช่วงบ่าย4รายนะครับซึ่งช่วงเช้ามาครบแล้วนะครับอยู่ระหว่างที่ทำการสอบอยู่นะครับส่วนช่วงบ่ายก็จะประมาณสัก บ่ายโมงครึ่ง นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของเอกสารที่เรา วันก่อนที่เราไปเปิดเอกสารที่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วเราก็มียึดเอาตรวจยึดเอกสารมาบางส่วนนะครับประมาณ120กว่า121กล่องนะครับถ้าจำไม่ผิด121หรือ122กล่องนะครับเพื่อเอามาตรวจ โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มีการเชิญทางผู้แทนของทางอิตาเลียนนะครับทาง PKW นะครับแล้วก็ตัวสตง.นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเอกสารในตู้คอนเทนเนอร์ที่เราไปตรวจยึดมาตรวจสอบในวันนี้นะครับมาร่วมเปิดในการตรวจพิสูจน์ด้วยโดยมีผู้แทนของทางกรมโยธาธิการนะครับเขามาร่วมตรวจด้วยนะครับก็คงจะมีการตรวจแล้วก็แยกแยะ รายละเอียดนะครับของเอกสารนะครับรวมทั้งดูว่าเอกสารไหนเนี่ยที่เราจะต้องยึดไว้ เพื่อเป็นพยานหลักฐานหรือว่าเอาไว้เป็นพยานหลักฐานนะครับส่วนเอกสารที่มีการตรวจวันนี้แล้วนะครับถ้าสมมติว่าเป็นเอกสารที่ไม่มีความจำเป็นต้องเอาไว้นะครับก็จะส่งคืนไปนะครับอันนี้ครับ
ในส่วนของเอกสารนะคะได้มีการเชิญในบริษัทของผู้ออกแบบมาด้วยไหมคะการเปิดวันนี้ค่ะ
ก็อยู่ในกลุ่มของ PKW ครับ
อย่างเอกสารที่
โทษ
ฟอรัมกับไมค์ค่ะ
ไม่ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับขอโทษนะฮะเมื่อกี้ข้อมูลเคลื่อนนี้คือในตู้คอนเทนเนอร์ที่เราไปเปิดเนี่ยครับมันเป็นตู้ของมีส่วนหนึ่งของเป็นของสตง.นะครับที่เขาใช้ในการทำงานนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของอิตาเลียนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของกลุ่มร่วมค้า PKW นะครับเราก็เชิญทั้งสาม บริษัท3ส่วนเนี่ยนะครับมาร่วมเปิดในวันนี้นะครับเพราะว่าในวันที่เราตรวจยึดเราก็ให้เขาเป็นคนร่วมดูนะครับว่าเราเอาเอกสารอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ให้เขาเซ็นรับรู้รับทราบแล้ววันนี้ก็เลยเชิญเข้ามาเพื่อรับรู้รับทราบในการที่จะเปิดตรวจนะครับมันจะได้ตรงกันแล้วก็ไม่มีความ คล้ายๆว่าความสงสัยกันนะครับ
เท่ากับวันนี้ก็เป็นขั้นตอนการแยกเท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็คืออย่างที่เคยเรียนนะครับว่าไอ้ที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่เราไปอายัดไว้แต่เดิมเนี่ยนะเนื่องจากว่ามันมีจำนวนตั้ง26ตู้นะครับแล้วในเวลานั้นเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ยังมันด้วยสถานที่ด้วยอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเรายังไม่สามารถดูในรายละเอียดได้นะครับก็เมื่อวันน่าจะเป็นวันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับเราไปตรวจแล้วเราก็ คัดกรองเอกสารบางส่วนที่สำคัญมาแล้วนะครับได้มา121กล่องนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็คืนไปแล้วในวันนี้เรามาคัดกรองในส่วนนี้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เป็นพยานหลักฐานนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าทำได้เสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือก็จะคืนเข้าไปครับ
ในการจำแนกเอกสารนะครับ เราจะบอกเขาไหมครับว่าเอกสารชิ้นนี้ของบริษัทนี้เราจะขอใช้คือเราจะจำแนกอย่างนี้เลยถูกต้องไหม
ใช่ครับก็คงต้องมีรายละเอียดเลยครับว่าเอกสารนี้เนี่ยครับเรามาจากตู้ คอนเทนเนอร์ไหนนะครับไปอยู่ในความครอบครองของใครนะครับแล้วเราก็เอามาทำเป็นบัญชีครับ
อย่างการเปิดรายเอกสารวันนี้ครับเรียงลำดับความสำคัญไหมครับหรือว่าสุ่มเปิดไปเรื่อย
ก็เปิดทั้งหมดที่เราตรวจยึดมาเนี่ยเราจัดเป็น4ชุดในการตรวจยึดเราเปิดทุกก็พร้อมกันครับเพราะว่าทางกรมโยธาธิการเองเนี่ยเขาก็มา4ชุดเหมือนกันในวันที่ไปร่วมตรวจกับเรานะครับเราก็จัดเป็น4ชุดเปิดตรวจก็ร่วมกันนะครับแล้วก็ดูว่าเอกสารไหนสำคัญก็เราก็จะเอาตรวจเอาไว้เป็นพยานหลักฐานครับ
ๆครับ กล่องแรกๆที่จะเปิดวันนี้เลยครับถือว่ามีความสำคัญที่สุดใช่ไหมครับ
ไม่ครับเปิดพร้อมกันแหละนะครับเปิดพร้อมกันนะครับเพราะว่าในตอนที่เราเอา ลงกล่องไปเนี่ยคือเรายังไม่ได้แยกแยะว่าไหนสำคัญมากสำคัญน้อยคือเห็นว่ามันเกี่ยวข้องเราก็ลงกล่องแล้วเราก็ทำเป็นบัญชีไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเปิดไล่ไปนะครับในแต่ละชุดครับ
ตรงนี้
Detail ในรายละเอียดจุดไหนที่จะให้น้ำหนักความสำคัญมากที่สุดอะคะ
ก็ ทางกรมโยธาธิการเขาด้วยนะครับว่าในส่วนเอกสารที่เราเอาไว้เนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างเรากับกรมโยธาธิการนะครับในส่วนของกรมโยธาธิการเองเนี่ยเขาเป็นในฝ่ายของเลขาในส่วนของคณะกรรมการชุดใหญ่ที่ท่านนายกท่านตั้งด้วยนะครับก็อาจจะเอาไปแชร์ใช้กันนะครับ
แล้วถ้าเอกสารที่เราใช้เนี่ยเราต้องใช้เวลาตรวจสอบอีกนานแค่ไหนครับอาจารย์
ผอ
ไม่เข้าใจ
สมมติเอกสารสำคัญที่เราต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานจริงๆอะครับ
ครับ
เราก็ต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับว่าพอจะมีอะไรหรือว่า
ใช่ครับก็คงเราจะต้องเอามาตรวจแล้วเราก็จะต้องมาดูรายละเอียดในนั้นนะครับเพื่อเราจะได้หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในส่วนนั้น
เกี่ยวข้องขนาด ตรงนี้ต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ครับอาจารย์
เราก็ต้องดูเอกสารด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามทำให้เร็วครับต้องเรียนว่าพยายามทำให้เร็ว
ในการเปิดเอกสารวันนี้เราต้องขอข้อมูลด้วยไหมครับให้เขาชี้แจงตรงนั้นเลยหรือว่าจะเป็นการรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนแล้วจะเรียกมาชี้แจงภายหลัง
เดี๋ยวเราดูเอกสารแล้วก็มีเอกสารไหนที่สำคัญแล้วจำเป็นต้องเรียกข้อมูลเพิ่มก็จะเรียกเพิ่มเติมมานะครับ
ท่านคะบทบาทของโยธาธิการด้วยความที่ว่าเขาเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเนี่ยค่ะมันจะมี keyword อะไรไหมที่เขามองว่าสมมติอันเนี้ยเป็นเอกสารแบบแปลนหรือเอกสารก่อสร้างอะค่ะเขาจะมีคำไหมที่แบบจะหยิบใช้เลยในส่วนเนี้ยค่ะ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยเขาคุยกันในทีมของ4ชุดที่จะมาร่วมคัดกรองเอกสารในวันนี้แล้วนะครับแล้วเขาก็ มีเป็น จุดหรือว่าเป็นประเด็นที่เขาจะต้องดูอยู่ประมาณสัก 4-5 ประเด็นแต่ว่าผมไม่มีรายละเอียดนะครับ ครับก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ผ อคะหนูขอย้ำนิดนึงค่ะเอกสารที่
ครับ
ดีเอสไอ ต้องการเลยอะค่ะหลักๆเป็นเอกสารส่วนไหนบ้างคะขอย้ำอีกนิดนึงค่ะ
ก็คงเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องของการ จริงๆแล้วเราต้องการเอกสารที่มันเกี่ยวกับการ ทำโครงการนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ในส่วนต้นที่เกี่ยวกับการออกแบบงานถ้ามันมีนะครับเอกสารเกี่ยวกับการ ในส่วนของการก่อสร้างและการควบคุมงานเอกสารที่เกี่ยวกับการ แก้ไขหรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบนะครับรวมทั้งเอกสารที่เกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับก็คงมีหลายๆอย่างผมเข้าใจว่ามันก็มีความสำคัญหลายๆส่วนนะครับก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
ผู้แทนสตงที่มานี่ฝ่ายไหนคะเป็นผู้ว่าสตงส่งมาเลยไหมคะ
ก็เป็นชุดที่เราไปร่วม ที่เขาเป็นคนไปตรวจที่ไปร่วมตรวจสอบเอกสารกับเราตั้งแต่เมื่อคราวที่แล้วนะครับ
สายงาน
ถือว่าเป็นผู้บริหารไหมครับ
จะมี
อยากรู้แค่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทางปฏิบัติการ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับโอเค
มีเอกสารส่วนอื่นที่บริษัทอื่นๆอย่าง My Heart อะไรเอ่ยต้องมาให้ปากคำไหมครับท่านที่ยังไม่มีเอกสารตอนนี้หรือว่าต้องตรวจคนเพิ่มเติมที่สตงอีก
ไม่เข้าใจเองนะเดี๋ยว
คือหมายความว่ายังมีเอกสารที่ต้องตรวจคนที่ไซต์เพิ่มอีกไหมฮะหรือว่าหมดแล้วครับณตอนนี้
ที่ไซต์เราคืนหมดแล้วนะครับที่ไซต์งานเราคืนหมดแล้วนะครับเราเนี่ยคือที่ไซต์งานที่เราเอามาเนี่ยมันถือว่าเป็น เรากรองจากไซต์งานนะครับที่เฉพาะที่ไซต์งานนะครับเรากรองมาแล้วแล้วเรามากรองซ้ำวันนี้นะครับโอเคนะครับ
นั่นหมายความว่าที่เป็นเจ้าของคือมีแค่อิตาเลียนไทยและ PKW ส่วนบริษัทอื่นพวก My Heart เอยอะไรเอยไม่เกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมครับ
มันจะมีเอกสารพวกนั้นอยู่ในส่วนที่เขาส่งมอบมาในส่วนของผู้ควบคุมงานเนี่ยครับ
แล้วเราต้องเรียกเขามาไหมครับวันนี้
อยู่ที่เขาเรียกถ่ายภาพนิ่งกัน
ทั้ง PK ทั้ง My Heart เอย
ไม่ฮะเราเอาของ ที่เรายึดจากใครเราก็เอาคนนั้นมาดูครับโอเคนะครับ
แล้ววันนี้ไชน่าเรลเวย์ต้องมาไหมครับไชน่าเรลเวย์ต้องมาไหมครับท่านวันนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อยู่ในนั้นแหละอยู่ใน ITD อ่ะเพราะเขาเป็นร่วมค้า
อยู่ร่วมกับ ITD ที่เขาร่วมค้ากันอยู่ในส่วนของการก่อสร้าง
ฟอรัมกับ My Heart ไม่ต้องค่ะ
เพราะว่าฟอรัมเป็นสถาปัตยกรรมที่มีหน้าที่แค่หมุนตัวพ่วงให้กับบริษัท
อะไรนะ
เขียนใหม่แล้ว
เขียนไปเลยว่าอันนี้อัปเดตล่าสุดครับผอ.กองหัว
ฟอรัมมีหน้าที่แค่เห็นด้วย
บก. เขาต้องยึดคำพูดคนนี้
ยา ยา ยา
มีใคร
ยา ยา
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับ
มีใครกดภาพนิ่ง
คนนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของทางผอ.กองหัวประมูลนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับที่วันนี้เดินทางมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับหลังจากที่มีการเรียกกรมโยธาธิการและผังเมืองผู้แทนจากสตง.และกิจการร่วมค้าทั้งหมดที่อยู่ในสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารสตง.นะครับเพื่อที่จะมาหารือในการที่จะเปิดหลักฐานที่ DSI ได้มีการอายัดไว้121ลังหรือประมาณ26ตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งเป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสัญญานะครับโดย DSI เนี่ยมุ่งเป้าในเรื่องของการจะขอเอกสารที่มีการอายัดไว้ในส่วนของการทำสัญญาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างการออกแบบที่อาจจะนำไปสู่เรื่องของการหา ในการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับนอมินีและอาจจะขยายผลไปถึงการฮั้วประมูลด้วยนะครับเพื่อมาดูว่าในเอกสารแต่ละฉบับเนี่ยมีความเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดในส่วนไหนหรือไม่เพราะว่าตัวอย่างที่รายงานไปนะครับว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการสร้างตึกสตง.เนี่ยทาง DSI เนี่ยก็อยากได้ข้อมูลทั้งหมดเพื่อใช้ในการประกอบคดีใน4ส่วนหลักของทาง DSI ที่รับไว้นะครับแต่คดีหลักๆ2คดีที่ DSI มีการรับเรื่องไว้แล้วและตั้งเรื่องอยู่ก็คือนอมินีและการฮั้วประมูลนั่นเองนะครับซึ่ง ทาง DSI เองก็บอกว่าก็หากว่ามีการตรวจสอบข้อมูลตรงไหนที่ทาง DSI รับไว้พิจารณาเนี่ยก็จะต้องนำมาตรวจสอบเรื่องของเอกสารหลักฐานอีกทีนะครับหากอยากได้ข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทาง DSI ซึ่งขณะนี้ก็ยังคงอยู่ในระหว่างการหารือกันนะครับแล้วก็จะมีการ หาข้อสรุปและเปิดหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหลักฐานทั้งหมดนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายของวันนี้นะครับรวมถึงจะมีการเรียกสอบวิศวกรที่เกี่ยวข้องในเรื่องของลายเซ็นที่อยู่ในโครงการก่อสร้างอาคารสตง.ด้วยใน51รายชื่อซึ่งมีการเรียก40รายชื่อมาก่อนนะครับซึ่ง40รายชื่อเนี่ยวันนี้เป็นชุดที่3แล้วนะครับก็มีการเข้ามา จำนวน9คนนะครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะมาสอบปากคำควบคู่กับการทำคดีที่เกี่ยวข้องกับการฮั้วประมูลไปด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็ยังคงเกาะติดที่กรมสอบสวนคดีพิเศษต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของการตรวจสอบ สาเหตุของตึกสตง.ถล่มนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับเดี๋ยวรอการ เข้าชี้แจงและการเปิดหลักฐานของ DSI กรมโยธาธิการและผู้แทนจากกิจการร่วมค้าทั้งหมดนะครับว่ามีประเด็นใดบ้างและเดี๋ยวเราจะรอว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรอีกครั้งหนึ่งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาลมเรื่องนี้นะครับขอบคุณผู้ชมตามรับชมครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมกิตทัศน์วิริยกจรครับสวัสดีครับ